สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับทีเด็ดบอลบิ๊กจอร์สประจำวันที่ 31 สิงหาคมนะครับสิ้นเดือนพอดีนะครับ วันนี้บิ๊กจอร์สมีบอลเด็ด1คู่มาแนะนำเพื่อนๆนะครับวันนี้บิ๊กจอร์สจะแนะนำในลีก นี่ครับ ลีกเวลพรีเมียร์ลีกครับคู่ระหว่าง The Bill Saints ครับพบกับฟินทาวยูไนเต็ดนะครับ คู่นี้เตะกันเวลา 01:45 นะครับ ราคามาต่อ2ลูกนะครับเจ้าบ้านตอนนี้ แต่บิ๊กจอร์สไม่สนใจครับบิ๊กจอร์สสนใจสกอร์สูงครับ เรามาดูเหตุผลของบิ๊กจอร์สดีกว่าครับ เอาเป็น เจ้าบ้านก่อนแล้วกันนะครับ The New Saints นะครับสกอร์สูงแรกของเขา10 นัดหลังสุดมีทั้งหมด10 นัดเลยครับไม่มีสิวเลยครับ ออกสกอร์สูงทุกเกมครับ และสูงเต็มเกมของเขามีทั้งหมด7 เกมครับเห็นไหมครับมีแค่3 เกมเท่านั้นครับ และเรามาดูทีมเยือนกันบ้างนะครับ นี่ครับฟินทาวยูไนเต็ดนะครับทีมเยือน สูงแรกของเขามีทั้งหมด8 เกมครับมี2 เกมเท่านั้นที่ เสมอ 0-0 และสูงเต็มเกมมีทั้งหมด5 เกมครับเพื่อนเห็นไหมครับสูงเต็มเกมของเขา อ๋อขอโทษทีนะครับ นี่ครับสูงเต็มเกมของเขา มีทั้งหมด5 เกมครับ ฟันธงครับบิ๊กจอร์สเลือกกดสูงแรกในราคา1ลูกนะครับและสูงเต็มเกมในราคา3ลูกควบนะครับบิ๊กจอร์สคิดว่าเตะถึงแน่นอนครับฟันธงครับ และตอนนี้นะครับเว็บที่บิ๊กจอร์สเล่นอยู่นะครับมี2เว็บนะครับ ยูฟ่าโมฟันครับนี่ครับ ยูฟ่าโมฟันเพราะอะไรครับเพื่อนๆสังเกตราคาน้ำครับนี่ครับราคาน้ำค่อนข้างที่จะมากกว่าเว็บอื่นๆนะครับราคาน้ำเว็บนี้ให้ราคาน้ำแพงครับ และอีกเว็บหนึ่งนะครับ นี่ครับสักครู่นะครับ อีกเว็บหนึ่งนี่ครับ AMB ครับเพราะอะไรครับเพราะมีเกมมากกว่า1,000 เกมครับมีเยอะจริงๆครับมีทุกอย่างครับใน AMB ครับ เหมาะกับคนที่ชอบเล่นเกมชอบเล่นไพ่มีครับไพ่คาสิโนก็มีนะครับนี่ครับ และสำหรับ2เว็บนี้นะครับมีโปรครับ ฝากแรก150แถมฟรีๆอีก50 บาทนะครับและอีกโปรนึงนะครับคืนยอดเสีย 5% ครับ โอเคนะครับ2เว็บนี้ฝากถอนชัวร์ 100% ครับบิ๊กจอร์สเล่นมาหลายปีแล้วครับ และตอนนี้นะครับ บิ๊กจอร์สมีกลุ่ม VIP นะครับกลุ่ม VIP ของบิ๊กจอร์สนี่ครับ ไม่ว่าจะเป็นการนำบอลสด หรือว่าการนำบาร์นำทุกอย่างครับมีสล็อตวิธีเล่นมีหมดครับ นี่ครับเห็นไหมครับ บางมีนมาตั้งแต่ 8:30 เลยนะครับให้บินบอลสดมาครับเห็นไหมครับมีตลอดนะครับกลุ่ม VP Big George ถ้าเพื่อนคนไหนสนใจเข้ากลุ่ม VP Big George นะครับแอดไลน์หา Big George ได้เลยครับไลน์ Big George ก็นี่ครับ JO WS_88 นะครับไลน์ส่วนตัว บิ๊กจอร์ส เข้ากลุ่มฟรีนะครับ กลุ่มไลน์ บิ๊กจอร์ส เข้าฟรีครับ แอดไลน์หา บิ๊กจอร์ส ได้เลยครับ มีบอลสดมีทุกอย่างครับ อยู่ในกลุ่ม VIP ของ บิ๊กจอร์ส สำหรับวันนี้ บิ๊กจอร์ส ก็ต้องขอตัวก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับ บิ๊กจอร์ส นะครับ สวัสดีครับ